ส่วนช่วงนี้นะคะบสยค่ะเขาขานรับมาตรการของรัฐนะเขาเปิดวงเงินค้ำประกันห้าเบิร์นล้านบาทค่ะหนุนให้
อืม
SME อีติดตามมันผือติดตามพร้อมกันได้ในช่วงของแรงสคิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสกิดสกิดข้าวครับ
แรงสคิด สะกิดข่าว
บสย.ขานรับมาตรการรัฐวงเงินค้ำประกันห้าหมื่นล้านบาทหนุน SME จ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยมีข่าวดีสำหรับพี่น้องกลุ่ม SME มาบอกกันเพราะว่าที่ประชุมครม.และวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเขาก็ได้เห็นชอบอนุมัติโครงการค้ำประกันสินเชื่อ พี จี เอส ระยะที่สิบเอ็ดโดยบสย SME ยั่งยืนวงเงินนางเพห้าหมื่นล้านบาทเพื่อจะเพิ่มสภาพคล่องและก็ลดต้นทุนทางการเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมและก็ก่อให้เกิดสินเชื่อได้มากกว่า หกหมื่นล้านบาทอีกทั้งยังก่อให้เกิดผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจว่า สองแสนล้านบาทก็ทำให้เกิดการจ้างงานว่า สามแสนตำแหน่งเลยนะจ๊ะรายละเอียดมีอะไรบ้างฟังให้ดีจ้าอย่างแรกเนี่ยนะค่าธรรมเนียมการค้ำประกันเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดโครงการแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมเริ่มต้นสองปีแรกในส่วนนี้นี่นะรัฐบาลเขาสนับสนุนจ้าเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นช่วยผู้ประกอบการ SME ได้สินเชื่อว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกลไกค้ำประกันสินเชื่อและก็ลดความเสี่ยงทางการเงินผู้ประกอบการ SME ก็สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อจะเป็นการเติมทุน SME เพื่อความยั่งยืนนั่นแหละจ้าซึ่งรัฐบาลก็ตั้งเป้าช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการเซกลุ่มหลักภายใต้โครงการนี้มีอะไรมั่งกลุ่มไหนมั่งกลุ่มแรกหน้ากลุ่มเปราะบางสองกลุ่มธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่า บี ซี จี แล้วก็สามกลุ่มผู้ประกอบการใหม่ New Gen แล้วก็สี่กลุ่ม Ignite Thailand ครอบคลุมนิติบุคคลและก็บุคคลธรรมดาแล้วก็กลุ่มรายย่อยที่เขาคาดหลักประกันหรือว่าหลักประกันไม่เพียงพอจ้าโดยหลังจากนี้บสยเขาจะแคบทำการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างบสยและก็สถาบันการเงินพันธมิตรเพื่อจะเปิดการรับคำขอประกันสินเชื่อต่อไปนั่นแหละจ้านี่ก็ถือเป็นเท่าดีสำหรับผู้ประกอบการเซกลุ่มลักที่น้องสาวหนุ่ยเอามาบอกกันเพราะว่าเขาจะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนจะได้เอาเบียร์นั้นมาสามารถต่อยอดในการประกอบธุรกิจนะจ๊ะบ๊ายบาย